ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม คือ อยากมีเรื่องจะประชาสัมพันธ์อีกแล้วนะครับ คือคนดูจะได้เห็นพวกเราบ่อยขึ้นนะครับผม พวกเรา3คนเนี่ยแหละ ตัวละครสมมุติเนี่ยนะครับผม แนะนำตัว สวัสดีครับผม ชื่อยูนะครับ สวัสดีครับผมชื่อเตอร์นะครับ คือสิ่งที่ผมจะบอกก็คือหลังจากนี้นะครับ เราจะได้เห็นกันบ่อยขึ้นนะครับ
กินผัดกะเพรา
ใครมีเรื่องอยากจะบอกคนดูไหม ก็ผมชื่อยูนะครับผมก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าผม เป็นอะไรนะครับผมคือเพิ่งได้ออกมาจาก โรงพยาบาลนะครับ ผมก็พูดดังไม่ค่อยได้นะครับยูมีอะไรจะถามคนดูไหม
ไม่มีอะเอาเลย
โอเคงั้นเอาเลยเอาเลย ก่อนนะครับรอบแรกผมก็จะให้ไอ้พวกนี้มาครับฝึกพากย์การ์ตูนกับผมนะครับ <laughs> นะก็สิ่งที่มาประชาสัมพันธ์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ไปเพื่อนกินข้าวอะไร
กะเพราร้านเดิมก็เข้าท่านะ
ไปกูไปก่อนเพื่อนละ <laughs> ไปนะ เดี๋ยวตามมา
ไป
แล้วมาตัดต่องานทีหลังไปกันเลย เอาเฮ้ยไม่คิดจะรอ <laughs> งั้นก็ เดี๋ยวทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับเอาฝากเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับอย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไป
ปั่นจักรยานไปไหม
เฮ้ยรอด้วยเฮ้ย